สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
Genau,
อุ้ยตอนนี้หน้าบ้านมีกีฬาได้ยินเสียงไหมคะ
Moment wird aufgebaut.
กีฬา โบราณ กีฬาชักเย่อดึงเชือก ดึงเชือกเห็นไหม ขนาดฝรั่งเขายังมีความสามัคคีกันนะคะ กีฬา โบราณชักเย่อดึงเชือก ดูสิ เนาะหน้าบ้านวีวีนี่น่า
Man gratuliert sich natürlich da für die Leistung, die man erbracht hat.
สนใจนะ กีฬา ชักเย่อสร้างความสามัคคี
Natürlich
กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ
ehrt den Sieger oder den besten
ให้คนมาดู เมื่อวานฝนตกหนักเขา
Platz und gratuliert ihnen dafür.
ดึงเชือกเห็นไหม เขาจะมีสองทีม ทีมหญิง ทีมชาย ทีมผสม ตรงเนี้ยเดินไป หน้าบ้านเลยวีวียืนอยู่หน้าบ้าน ดึงเชือกชักเย่อ กีฬาคือสร้างความสามัคคีใช่ไหมคะ สร้างความสามัคคี นะคะ ฉะนั้นก็เปรียบเหมือนยูทูบเบอร์ก็รักกันสร้างความสามัคคีดีกว่า อย่ามาด่ากันเลยนะจ๊ะ นะจ๊ะ ฝากบอกฉันจะหยุดแล้ว เพราะลูกสั่งมาให้หยุด แต่เข้าไปดูได้แต่จะไม่ไปคอมเมนต์แล้ว คืออะไรไม่เข้าใจ คุณหมอบอล สั่งมา